Morning ลูก
Morning.
ขนมปังเข้าไปละ แซนด์วิชไข่ฮอทดอกพี่ยดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไข่ขนมปังเช่นกันนะคะนม อ่า มากวนยายแต่เช้า แต่เช้า เมื่อวานไม่มาส่ง แม่มาส่งแต่เช้าต้องไปส่งโรงเรียนนะยำอร่อยไหมดื่มนมไปด้วยลูก สองน้าหลาน
มักมาเอาซ้ำเหรอ
อ่าฮะก็เงี้ยไงฮอทดอกเขากินอย่างเงี้ยอยู่ไม่เอาไงแต่ว่ายาดายขนมปังอยู่ในฮอทดอกกับไข่กับ อยู่ในขนมเอาอันนึงไหมเอา extra ไหมอืม
En kom maar, je hebt wel tenminste veel eten.
ก็เยอะ เนี่ยอยู่บ้านไม่ค่อยกินอะไร อยู่บ้านยายไม่ได้กินอาหารร้อนทุกเช้า อยู่บ้านกินอะไรตอนเช้า
ซีเรียล
ซีเรียลเย็นๆอ่าอาเลสมาก็เลยกิน แจ็ค
Want jij is ข้าวผัด
นายยาดาใช้มือแล้วนะคะ ส้อมก็มีลูก ไม่มีเละ ไม่เละไม่ใช่ยาดานะคะอ่าอ่าอันนี้ตุ้ยเลย แม่อยู่บ้านได้อาหารเช้าทุกเช้า ก่อนไปโรงเรียน ครับผมอะไรได้ดามักซิม
ก็มักกินบ่อยอ่ะ
อืม
ก็มักกินบ่อยถึงมักชอบกินอาหารของเช้าเช้า
อ่าก็ยายทำให้กินไง
อืม
แล้วอยู่ล่ะ อยู่อยู่กับยายก็ได้กินทุกเช้าเลยเนี่ยอะเย็นนี้มานอนนี่เลยตอน เช้าจะได้ไม่
En jij, jij, jij eet het alleen maar van 's middags of avond.
ต้องตื่นเช้า อะ